ลืมตาข้างเดียวเหรอ เอ้าหันไปไหนล่ะ หันไป <laughs> ลืมตาข้างเดียวอ่ะ ชอบมากเลยลืมตาข้างเดียว ลายสวยมากนะนกฮูกนะ ตัวใหญ่ดี อ่านี่ก็นกฮูกเหมือนกันแต่ตัวเล็ก
หายใจหรือเปล่า
เหมือนจะง่วงนะฮะตา ตาปีปีแล้ว ง่วงหรือเปล่า
ทำตา ทำตาดูก็มองตา ก็มองหางตาดูดิ หลับอยู่
ถ่ายถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป อุ้ย มีงูด้วย ตัวไปเอฟเลย
เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะสำหรับเวิร์กช็อปวาดรูประบายสีในรอบแรกก็จะปิดลงนะคะเราจะเปิดอีกครั้งค่ะนะคะในช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะคะ
ตัวไปเอฟ งู มาดูแกะนะฮะ
นะคะ uh, one hour thirty for workshop ten minutes นะคะ
ขนปุกปุยมากแกะ
And we will start again at six p m
แกะและแพะไว้ด้วย
six thirty p m to nine p m
เหมือน กันไงแยกไม่ออก
Today is last day about the event.
น่าจะแกะแหละขนมันปุยไง
Safari Workshop at Icon Siam
ถ้าเกิดแพะ ขนมันจะไม่ปุยนะแพะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมนะคะ SAFARI บนดาดฟ้าของไอคอนสยามชั้นสองนะคะใครอยากจะระบายสีเหลือเวลาอีกแค่ชั่วโมงครึ่งนะคะเราก็จะเบรกกันกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วง
มีป้ายไหม มันคือแกะหรือแพะอ้าป้ายอยู่ฝั่งโน้น ไม่แน่ใจนะฮะเพราะ แพะกับแกะเนี่ยมัน
สามทุ่มค่ะ
คล้ายกัน
นะคะ ระบายสีหนึ่งร้อยบาทนะคะบนนักเรียนที่ยังทำ
อ่าใช่มันคือแกะ
ด้วยนะคะให้อาหารน้องๆได้ยาวนานถึงสามทุ่มกันไปเลยนะ
แกะนะฮะ อ่ามีสามตัว
วันนี้มาใช้เวลากับความน่ารักของน้องสัตว์นะคะ
น่ารักดีเอามองกล้องหน่อย
หลากหลายสายพันธุ์ได้บนบริเวณดาดฟ้าของไอคอนสยามชั้นสองค่ะ
นกแก้วนะฮะ เฮ้ยมีคาปิบาร่าด้วย
ในงานซาฟารีดาดฟ้าของเรานั่นเองนะคะ
พาไปดูก่อน หายากเลยถ้าเกิดไม่ได้ไปสวนสัตว์ไม่เจอนะฮะ
ระบายสีบน magnet นะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะนำส่งไปกลับบ้านได้นะเหลือเวลาชั่วโมงครึ่งค่ะ
คาปิบาร่า
One hundred baht for one piece is a very strong healthy animal magnet.
กินอะไรอยู่อ่ะ
You have got this uh, box, pig,
นิ่งมากมีสองตัว
hippopotamus,
อ่ะดู ดูตรงนี้ก่อน
a lion, a tiger.
อ่าหนูแฮมสเตอร์
One hundred baht for one piece. You have one hour thirty for the first time. You have that gathering from thirty to nine one for our time round to one shop. ใช่แล้วค่ะสำหรับรอบที่สองก็ไม่รู้นะคะมีเวลาอยู่นะ
มีกิ้งก่าตรงนี้ตัวหนึ่ง อยู่ในกรง นิ่งมากอ่ะ กิ้งก่าอะไร นิ่งมาก โอ้มีไก่ด้วย ไก่ขนปุกปุย นกแก้วร้องดังมาก ขนปุกปุยนะไก่ แล้วก็ นกแก้ว ไหน ร้องหน่อยดิ ร้องให้ฟังหน่อย อ่ะนี่ตัวใหญ่ดิ ร้องนิดหน่อยนะฮะไม่ดัง เออดังๆหน่อย <laughs> ตัวใหญ่ อ่านี่สีขาว ชอบเสียงร้องมากเลย อ่ะกิ้งก่าอีก อีกพัน เหมือนจะนอนอยู่นะหลับตา หลับแหละ อีกัวงั้นอีกัวน่า แล้วก็มีรูปปั้นของคาปิบาร่าอยู่ มาดูม้ากันบ้าง ม้า ม้าแคะนะครับ อยู่สองตัว ไปฝั่งนู้นละเหมือนหนีกล้องอ่ะโอ้ อะไรนี่เป็นกรงนกแก้วนะฮะ นกแก้วเต็มเลย สีเดียวกันทั้งหมด เกาะหัวเต็มเลย พาดูข้างบนว่างข้างบนยังไม่ได้ พาดู ตรงนี้คือกระต่ายโอเค
อยากบ้านนมหนูอ่ะอะไรตีต้นไว้
นี่คืออะไร อ่านี่คือ หมูแคะ หมูแคะ อืม
แข็งแรงหาหางไม่ตายครับ
<laughs> ข้างบนก็นกฮูกนะฮะ นกฮูกเหมือนกันไหนนกฮูกพันธุ์อะไรเดี๋ยวดูดิ นกฮูกยักษ์ไซบีเรีย ไซบีเรียไม่ใช่ไซบีเรียนนะฮะ นั่นมันหมานะ เอาหันหน้าหนีไปไหน ตัวนี้ตาโตดีนะฮะ ไม่หลับเหมือนตัวนั้น ตัวนี้ก็กิ้งก่า อีกัวน่าเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้หลับ อ่ะข้างบน มีนกนะฮะ เหมือนนกเหยี่ยวเลยอ่ะใช่หรือเปล่าใช่แหละ คงไม่ใช่นก อินทรีหรอก พาไปดู แล้วก็มีรูปปั้นคิงคองอยู่ คิงคองหรือกอริลล่าวะเนี่ยเดี๋ยว แยกไม่ถูกตัวนี้ อ่าใช่มันคือเหยี่ยวนะฮะ หันมาหันมาทางนี้ดิไปหันไปทาง น้ำตกทำไมล่ะ น่าจะครบแล้วนะครับน่าจะไม่มีตัวไหนแล้วนะฮะ ก็ทางงานก็มีประมาณนี้สำหรับ สัตว์ แปลกๆมันแปลกหรือเปล่าวะเนี่ย เป็นอาร์มเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆก็แล้วกันถ้าเกิดไม่ได้ไปสวนสัตว์นะนะ อย่างเช่นเหยี่ยวนกฮูกเนี่ย แล้วก็งูแบบเนี้ย เข้าป่าจะไม่เจอ นะครับ คนก็เยอะนะฮะ พาเดินอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจบคลิปแล้ว คลิปสั้นๆนะ พาเดิน ดูงานนะฮะ เห็นจัดมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด อยากเข้ากรงนกแก้วอะแต่ต้องซื้ออาหารใช่ไหมแล้วก็เข้าไปได้ มันโผล่หน้าออกมาเนี่ย แลบลิ้นแผลบแผลบแผลบ นกแก้วมัน น่ารัก มันเชื่องดี เชื่องไม่เชื่องเนี่ยเกาะไหล่เกาะหัวง่ายๆเอ้ยเอ้ยตัวนี้สีใหม่ สีต่าง กับเพื่อนเลยเอามองกล้องหน่อยอ่า อ่า โอเคหมดละ หมดแล้วนะ คลิปนี้จบเท่านี้นะไปแล้วครับผม